ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ผลไม้นะคะ กล้วยสุกหวานๆจากแม่เอ็นนะคะ แล้วก็หญ้า จากคุณแม่คุกกี้นะคะ เมตตาให้คุณยายดอกแก้วได้ทานนะคะ เดี๋ยวพ่อควานจัดป้อนให้ได้รับชมเลยนะคะ อยู่เตาเลย กราบขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบพระคุณแม่แอนนะคะ แล้วก็คุณแม่ ครกกี้นะคะ แม่แอนท่านเมตตากล้วยให้คุณยายห้าถุงนะคะ แล้วก็คุณแม่โคกกี้นะคะ เมตตาย่านะคะ ให้คุณยายดอกแก้วนะคะยี่สิบเก้ามัดนะคะ กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่แอนและ คุณแม่โคกกี้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ธุรกิจการงานขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอ ให้พระครูประกรรมปกปักรักษานะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวงทุกเส้นทางนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่แอนแล้วก็คุณแม่โคกกี้มากๆเลยนะคะ ให้คุณยายได้ทานกล้วยหวานๆแล้วก็หญ้าแสนอร่อยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กล้วยของคุณแม่แอนนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เนื่องจากมีบางหวีที่ยังไม่สุกนะคะ แม่ควานก็เลย เก็บไว้ก่อนนะคะ ไว้ให้คุณยายได้กินตอนเช้านะคะก็ให้คุณยายได้ทานเป็นบางส่วนนะคะ หวีที่สุกแล้วก็ให้คุณยายทานนะคะหวีที่ยังไม่สุกก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ให้คุณยายได้กินพรุ่งนี้นะคะ พ่อควานแม่ควานก็ไม่ได้อยู่รับนะคะ กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พ่อควานกับ แม่ควานก็ไปช่วยกันเก็บฟืนนะคะ มาให้คุณยายดอกแก้วนะคะ สุมให้คุณยายไล่ยุงตอนเย็นนะคะ ก็กองฟืนก็จะอยู่ด้านหลังคุณยายนะคะ วันนี้ก็ได้เยอะนะคะ วันนี้คุณยายอิ่มๆจุกๆเลยนะคะ ทานช้านะคะวันนี้ วันนี้คุณยายกินหญ้าทั้งวันเลยนะคะ หลับตากินเด้อจากคุณยายดอกแก้ว วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ วันนี้ร้อนมากๆนะคะ ไม่รู้ตอนเย็นฝนจะตกอีกหรือเปล่านะคะ แม่ควานก็ จะปล่อยให้คุณยาย กินหญ้าเลยนะคะ กินหญ้ากินกล้วยเลยนะคะ ให้มีความสุขเด้อคุณยายดอกแก้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังยายดอกแก้วนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของคุณยายนะคะ คุณยายหลับตากินเลยนะคะ คุณยาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ